พาขึ้นดอยปุยไปกินข้าวซอยมุสลิม
พี่ไม่มีพันธุ์ไซบีเรียนหมายถึงว่ายังไงนี่ไงไซบีเรียน
ไม่หมาพี่ไม่
เดินลงมาก็มาแวะกินนะฮะข้าวซอยเจ้าเก่าลุงสุรินทร์นะฮะเป็นร้านที่กินประจำเครื่องเทศค่อนข้างจะเยอะ รสชาติจัดจ้านนะฮะวิวสวยหรู นะฮะมีเนื้อมีไก่ นะฮะสามารถสั่งได้เลย อ่า
สีเดีย
นะฮะ ใครมาเดินที่นี่มาเดินดอยปุยต้องมาแวะกินที่นี่เลยฮะ
ครับ original หากินยากของของต้นตำรับเนี่ยไม่ใช่ว่าหากินง่ายๆ
ครับผม อ่าเป็นมุสลิมแท้ๆเลยครับผมข้าวซอยมุสลิม
ครับของเหนือคนเหนือเนี่ยต้นตำรับข้าวซอยเชียงใหม่เลย
นะฮะ
ข้าวซอยอิสลาม
อ่าตอนนี้เราจะมาเกือบปิดทริปกันด้วย
เดินเล่นๆกินจริงๆนะคะ
เดินเล่นๆกินจริงๆเดี๋ยวดูแล้วกันเนี่ยว่ากินขนาดไหน
กินจริงๆนี่นี่หนมโกหนมโกอ่ะ
ไม่ได้กินมานานเลยใช่ไหมขนมโก
อืมอืม
อ่านี่ข้าวซอยนี้นุ่นไม่รอแล้วครับนุ่นมากินก่อนเลย
ข้าวซอยไก่ละค่ะ
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยเส้นเขาให้เยอะๆนะ
อ่าฮะ ส่วนด้านหลังนี่ก็คือโรงเรียนหัวหลวงนะครับผม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขามาโรงเรียนกันแล้วเขามากางเต็นท์ในโรงเรียนใช่ป่ะพี่
ใช่ก็มาเขากางเต็นท์ในโรงเรียนกันได้ใช่
ลานกางเต็นท์นะเนาะ
โอเคครับผมเดี๋ยวขอแวะกินก่อนนะครับ
เนี่ยพี่ก็เลี้ยงเผ็ดนะคะเผ็ดมากเลย
อืม
เผ็ดระดับสิบนะ
อืม
ทะลุเผ็ดทะลุเพดาน
เออถ้าแบบนี้อร่อยพี่
อืม
ถ้าแบบเป็นสีดำๆเหมือนเหมือนเหมือนพริก
คั่วไม่ไหม้
พริกทอด
เหมือนคั่วไม่ไหม้พี่ข้าวซอยตามข้างล่างตามในวังที่เรากินนะพี่มันจะขมขม
อ่ะ อ่า
อืม ถ้าแบบนี้จะอร่อย
อ่าเดี๋ยวลองดูกันลองดูกัน นะฮะกินข้าวกิน